คุณผู้ชมครับในเกมการแข่งขันฟุตบอล FA คัพรอบ 64 ทีมนะจังหวัดพิษณุโลกนะฮะสนามอบจ.จังหวัดพิษณุโลกเมืองทองทีวีของเราก็ได้เห็นแฟนคลับสโมสรเมืองทองที่เป็นชาวจังหวัดใกล้เคียงพิษณุโลกนี่ฮะตามมา support ตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเรากันสักนิดหนึ่งกันดีกว่านะครับถึงปัจจัยในการตามมาเชียร์แล้วก็นักเตะขวัญใจของเขามีใครกันบ้างนะฮะเดี๋ยวตามไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมเป็นคนที่ไหนครับ
สงขลาครับ
อ้าว
ใต้ครับใช่
สงขลาแล้วทำไมมาเชียร์อะไรที่เนี่ย
พอดีต่อมาจากอุทัยครับผมก็เลยมานี่มาเลย
อ๋อไปเจ็บช้ำที่อุทัยมา
ใช่
ยังไม่เข็ด
ยังครับยังไม่เคย
<laughs> มาต่อที่นี่
<laughs> รอที่นี่ใช่ครับผม
มาที่นี่ครั้งแรกไหมฮะ
ครั้งแรกครับนี่ครั้งแรก
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงครับวันนี้แบบมั่นใจแค่ไหนเชื่อมั่นแค่ไหน
เชื่อมั่นก็ เต็มเต็มเต็มร้อย เต็มร้อยหน่อย
ครับ โอ้โหเป็นแฟนคลับที่เดินทางไกลมากเลยนะสงขลามานี่นะ
ใช่ครับใช่
ไปทุกจังหวัด
ใช่ครับ
ที่เมืองทองเตะ
ใช่ครับขอนแก่นก็ไปประจวบผมก็ไปครับ
โอ้เวลี่กูดฮะสุดยอดมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
นักบอลเมืองทองได้ยินน่าจะชื่นใจ อย่างน้อยมีคนไม่ทิ้ง
<laughs> อ่าใช่
นะครับ
ครับ
วันนี้คิดว่าผ่านไปได้ไหม
น่าจะผ่านได้ครับ ผ่านได้ผ่านได้ต้องผ่าน
ครับแล้วกลับสงขลาวันไหนอะ
น่าจะเสร็จจากตราดนะครับเดี๋ยวผมจะไปตราดต่อ <laughs> ไปรอดูตราดต่อ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปรอดูที่ตราดนะฮะโอเคสุดยอดนะสุดยอดจริงๆฮะครับสัมภาษณ์หน่อยฮะเป็นแฟนคลับเมืองทองเป็นคนที่ไหนฮะ
ได้ครับได้ครับ ครับผม
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์อ้าวใกล้ๆใกล้ๆเดินทางมาที่นี่ได้เลยเมื่อกี้แอบเห็นเสื้อ
ใช่ครับ
วีระเทพป้อมพันธ์มีลายเซ็นด้วยไปได้มายังไง
ใช่ครับ อุทัยธานีแมตช์ที่แล้วนี่ครับ
อ๋อนี่คือกลุ่มกองเชียร์ที่ไปเจ็บช้ำมา
<laughs> ครับผม 4-2
<laughs> แล้วทำไมถึงตามมาเชียร์ที่นี่อีกมันใกล้บ้าน
ก็ใกล้บ้านครับผม
อ๋อยังไม่เข็ดเหรอเชื่อมั่นไหม
<laughs> ยังไม่เข็ดครับ
เชื่อมั่นไหมวันนี้
<laughs> เชื่อมั่นครับผม
ฮะเห็น11ผู้เล่นตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็สามารถเอาชนะได้ครับผม
สามารถเอาชนะได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมฮะ
ที่ซองโด
ทิสซองโดแล้วใส่วีระเทพทำไม
ครับผม <laughs> อ๋อพอดีมีคนเดียวที่ขายอยู่นู่น มีสกินคนเดียว
อ๋อแค่นั้นง่ายๆแค่นั้น
<laughs> ครับผม ครับ
ข้างๆนี้บังคับมาฮะ
<laughs>
<laughs> นะฮะคาดหวังแค่ไหนวันนี้ชนะไหม
ชนะแน่นอนครับผม
นะครับคงแบบ
ต้องเข้ารอบให้ได้ครับ
ไม่อยากให้เป็นแบบคราวนั้นอีกแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะตราดไปไหมตราดไปไหม
อะไรนะครับ
ไปเตะที่ตราดไปไหม
ไม่น่าจะได้ไปนะครับเดี๋ยวรอนู่นเลย
ถึงกับโอ้โห
บุรีรัมย์
อ๋อเดี๋ยวจะไปบุรีรัมย์อีกทีหนึ่งนะฮะ
รอ ใช่ใช่
โอเคครับนะฮะ
ครับ
ขอบคุณนะฮะที่ตามให้กำลังใจ
ครับ
มา จากที่ไหนกันครับ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ไกลไหมจากตรงเนี้ย
100 กว่าโลค่ะ
100 กว่าโลใช่ไหมครับทำไมถึงตัดสินใจมาเชียร์เมืองทองครับ
เรียนอยู่ที่นี่ด้วย
ตอบแบบว่าชอบเมืองทองมันจะดูโอเคกว่าเพราะเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ <laughs> มีเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมชอบใครเป็นพิเศษไหม
ชอบพี่เคนพิชาค่ะ
อ๋อพี่เคนนะอันนี้ใคร
ซิสตองโด
ครับอันนี้ใครฮะ
พี่เคนพิชา
อ่าฮะอันนี้มีชอบใคร
พี่โจค่ะ
โอ้โจ้เจ๋วโอ้ป้าโจมีคนมักตอนละเนี่ย <laughs> ครับวันนี้เป็นยังไงได้เห็นพี่เขาใกล้ๆครั้งแรกปะ
ไม่ค่ะสามครั้งที่สามแล้วค่ะ
ครั้งที่3แล้ว กะว่ายังไงฮะวันนี้ผลการแข่งขันเป็นยังไงคาดหวังแค่ไหนยังไง
เข้ารอบอยู่แล้วค่ะ
น่าจะเข้ารอบนะครับเป็นกำลังใจให้นักบอลนะฮะ เดี๋ยวพอจบเกมเราไปรอขอถ่ายรูปนะขอลายเซ็นนะโอเคครับ ครับกองเชียร์เมืองทองนะฮะอันนี้มาจากไหนกันครับ
ครับ มาจากอุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์ไกลไหมจากตรงนี้
ไม่ไกลครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณนะเดินทางก็ประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
อ๋อทำไมถึงตัดสินใจมาเชียร์เพราะมันใกล้ด้วย
ครับปกติก็เชียร์อยู่แล้ว
พอจับฉลากมารู้สึกว่าเจอปุ๊บดีเลย
ใช่
จะได้มาให้กำลังใจอ่าฮะเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
ใกล้มาก ผมปรเมศ
อ๋อเจ็บแฮมสตริงอยู่แต่ไม่แน่ถ้าผลการแข่งขันไม่เป็นใจอาจจะได้ลงเล่นมีชอบใครเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
โดนบังคับมา โอเค <laughs> คาดหวังแค่ไหนวันนี้ฮะ
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่นะ
ก็ชนะต้องชนะไว้ก่อน
ชนะ นะผ่านเข้ารอบให้ได้นะ
ครับผม
ช่วงนี้ผลงานทีมเมืองทองไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฟนคลับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจเสมอครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นยังไง
ครับแน่สุดยอดครับสู้ๆนะฮะได้ที่นั่งหรือยัง
ครับ อย่างเลยครับเพิ่งมาถึง
นี่เสื้อที่ต้องซื้อในช็อปนะเนี่ย
ซื้อในช็อป
ใช่ไหมตามไปซื้อที่กรุงเทพ
ครับ
อ๋อสุดยอดจริงๆครับขอบคุณครับ อันนี้น่าจะมาทั้งครอบครัวนะฮะ
โอ้อันนี้น้องสาวครับอันนี้แฟน
อ้าว อันนี้น้องสาวเหรอ
ครับเป็นน้องสาว
อ๋อก็ครอบครัวอยู่ดีแหละ เป็นแฟนคลับเมืองทองที่ไหนฮะเป็นคนที่ไหนฮะ
เอาผมเป็นคนพิษณุโลกครับ
คนพิษณุโลกอยู่แล้วทำไมไม่ใช่พิษณุโลกอ่ะ
เอาผมเชียร์เมืองทองมานานแล้ว8 ปีแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวพิษณุโลกยิงเข้าก็อาจจะแอบเฮนิด
นิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs> ทำไมถึงเชียร์เมืองทองครับ
ผมชอบยุคตอนที่โค้ชแบนมาทำทีมอะครับ
ครับผม
ชอบเกมลุกประมาณนี้
ฮัลโหล
และอาจมีชอบใครเป็นพิเศษไหมฮะ
ตอนนี้ก็วีระเทพครับ
วีระเทพนะฮะทำไมถึงชอบวีระเทพครับ
สำหรับรายชื่อทีมสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
สไตล์การเล่นเขา เหมือนบูเก็ตอะครับ
คาดหวังแค่ไหนวันนี้
ก็ขอยิงเยอะแล้วกันครับ
มีรายชื่อดังต่อไปนี้
เพราะหลายนัดที่ผ่านมาโดนเยอะแล้วครับ
นะ
หมายเลข
เยอะแล้ว
2สุวิทย์ใบพรมล่า
ขอบคุณนะครับเราจะไปสู้เสียงเราครับอันนี้มาคู่กันนะฮะเป็นแฟนคลับเมืองทองที่ไหนฮะ
ชายแสงดาว
อยู่พิโลกเนี่ย
อยู่พิโลกอยู่แล้ว
หมายเลข 6 ธีรพลเยาะเย้ย
อ้าวถามเหมือนคนเมื่อกี้ทำไมไม่เชียร์พิโลก
ติดตามเมืองทองมานานแล้ว
อ๋อชอบเมืองทองมานานแล้วทำไมถึงชอบเมืองทองครับ
หมายเลข 14 สเตฟานเชโปวิช
ชอบสไตล์การเล่น
อะไรที่ทำให้เราดลใจว่าเราชอบเมืองทองแล้ว
หมายเลข17ธีรพัฒน์เหล่าหบุตร
ความแบบ <laughs> ไม่ถูก
ไม่รู้ก็คือชอบความเป็นเมืองทองแอบเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมฮะ
หมายเลข 18 วีรเทพป้อม
พิชา
พิชาอีกแล้วเบื่อจังมีแต่พิชาอันนี้ชอบใครฮะ
พันธ์ หมายเลข
พิชา
19คิงตองโด
พิชาอีกแล้วนะฮะวันนี้คาดหวังแค่ไหนครับ
ชนะอยู่แล้ว
หมายเลข 23
ชนะ
ครับผม
การนลินทร์ถาวรศักดิ์
พี่โลกเนี่ยนะถ้าพี่โลกยิงได้จะเฮไหม
หมายเลข
เดี๋ยวเลิกเกมแล้วไปขอลายเซ็นนะ
24 พงศกรชัยกุลเทวิน
ใช่ครับ
เคยเจอพิชาตัวจริงหรือยัง
เคยครับที่สุโขทัย
เอาเคย
กัปตันทีมหมายเลข
ที่ไหนนะ
สุโขทัยครับ
ที่สุโขทัยอ๋อปีที่แล้วเหรอครับอ๋อโอเคครับโอเคครับขอให้เราผ่านเข้ารอบไปได้นะ
37 พิชาอุภา ผู้รักษาประตู โสมนวิทย์รักชาติ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะคู่สุดท้ายแล้วกัน
หัวหน้าผู้ฝึกสอนอุทัยบุญเหมาะ
สวัสดีครับเป็นแฟนคลับเมืองทองคนที่ไหนฮะ
คนพิษณุโลกค่ะ
พิโลกอีกแล้ว
<laughs>
พี่โลกไม่เชียร์พี่โลกอ่ะ
ก็หัวใจวังทอง
ไอ้ยาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมของเมืองทอง
ก็วันนี้มาเชียร์พี่โจแจ๋วค่ะ
พี่โจแจ๋วโอบักโจ
สำหรับรายชื่อทีมสโมสรพิษณุโลก
ทำไมถึงชอบพี่โจแจ๋ว
ก็
FC
ชอบเขามาตั้งแต่เล่นกับขอนแก่นแล้ว
มีรายนามชื่อผู้เล่นดังต่อไปนี้
เขามีเสน่ห์นะเขาเป็นคนบ้านๆที่ดูน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ
หมายเลข5ยิ่งยงบุตรงาม
คาดหวังแค่ไหนวันนี้
ก็อยากจะให้ชนะค่ะ แล้วก็เข้าสู่รอบ
หมายเลข 8ณภัทรดีประเสริฐ
รอบถัดไป นะครับ ยิ่งแบบได้จับฉลากมาแถวนี้ดีเลยเนาะเคยเจอพี่โจหรือยัง
ตอน
กัปตันทีมหมายเลข
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้
9 ชัดชัยนาควิจิตร
ก็วันนี้เดี๋ยวเลิกเกมนะเดี๋ยวได้เจอพี่โจ
ค่ะ
นะครับโอเคครับอันนี้โดนบังคับมา
หมายเลข 11ธีรชัยลักดาโด
ใช่ค่ะ <laughs> ให้มาเป็นเพื่อนกัน
หมายเลข
เพราะเป็นคนไม่มีเพื่อนค่ะมีแค่
19 วินัย
โอ
สองคน้ก็
เอียโก
น่าสงสาร
เลยต้องมา
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ
หมายเลข 21นนทพัฒน์
กับวันเวลาที่มี กับชีวิตที่เคยไว้วัน ท้อแท้เนิ่นนานวัน อยู่กับฉันมานานนับปี ความผิดหวังวันนี้ลบเลือน ความเป็นเพื่อนเข้ามาแทนที่ คือมิตรภาพดีๆที่มีให้กัน ตั้งแต่วันที่ได้พบเจอ กับเธอเมืองทองคนนี้ ทุกๆวินาที มันมีความหมายกับฉัน อยากบอกให้รู้ ว่าฉันและเธอหรือใคร